อร่อยมากค่ะกรอบนอกนุ่มใน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านไทยแล้วนะคะ นี่ข้างหลังนี่เลย คนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ข้างใน ภายในงานกันนะคะ ในส่วนของร้านนี้อยากจะบอกว่าเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ใครที่ชอบของไทยหรือว่ากับข้าวนี่ลอดช่องก็มานะ อันนี้บ๊ะจ่าง ราคาเท่าไหร่คะอันนี้
บาทครึ่งจ้ะ
1.5 นะคะ นี่ใครบอกว่าอยู่คูเวตไม่มีกิน มีทุกอย่าง ด
อันนี้ข้าวยาม
ู อันนี้ข้าวยำนะคะ ร้านนี้ก็คือเรียกว่ากล้วยแขก แล้วอยากจะบอกว่าอยากจะยกไปทั้งถาดเลยนะคะ เรามาแวะมุมนี้ก่อนค่ะ ให้ชุ่มชื่นหัวใจ ใครซื้อของ 40 KD ขึ้นไปนะคะ สามารถจับฉลากได้ 1 ได้คูปอง 1 อันละกันเนาะอยากจะบอกว่ารางวัลใหญ่เป็นทองนะทุกคนที่เราโฆษณาไปคือทองจริงๆ ทองจากเมืองไทยด้วยนะ มุมนี้ค่ะมุมนี้เป็น ซาลาเปานะคะจะเหมือนเซเว่นแล้วค่ะ ขนมจีบอยู่ไหน อ๋อ ขนมจีบอยู่มุมนู้น ขนมจีบซาลาเปา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ ราคาแค่ 3 KD เองกับลูกชิ้นไก่ 2.5 อยู่เมืองไทยก็ ราคาใกล้เคียงกันนะ จริง แล้วก็มีไก่ยอแท่งด้วยนะ 1.5 บุ๊กให้ด้วยนะคะของพี่อ้อมนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พี่เขานะคะ ขอบคุณค่ะ เรายังค้างมุมนี้ไว้อยู่ค่ะทุกคน ระหว่างแซนด์วิชกับเราอ่ะ นายจะเอาอะไร อยากจะบอกว่าอันนึง750 ฟินแล้วที่ไม่ธรรมดาตรงไหนรู้ไหมคะไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามีไก่หยองทุกคน อยู่คูเวตได้กินไก่หยอง รอด แม่ค้า busy มาก busy busy so busy สินค้าโอท็อปใครอยากได้สินค้าโอท็อปต้องมาร้านนี้ มีทุกอย่างสินค้าโอท็อปทั้งหมด ขาดไม่ได้ของเราเอง แบรนด์ชาลิสานั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบยาสีฟันสมุนไพรนะคะต้องลองเปิดใจให้กับแบรนด์นี้เลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะบรรยากาศคึกคักมากเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะได้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ เป็นบรรยากาศภายในร้านของเรานะคะ ก็ตอนนี้กำลังจับจ่ายแบบสนุกสนานเลยค่ะและอยากจะบอกว่าทุกอย่างในร้านของเราลดราคานะคะ คือถ้าอยู่เมืองไทยก็จะราคาใกล้เคียงประมาณนี้แหละแต่นี่เราอยู่คูเวตนะทุกคนอย่าลืมว่าค่าขนส่งค่าอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่ฝั่งนี้ก็มีค่ะลดราคาเช่นกันนะคะ แล้วก็ในมุมนั้นนะคะก็จะเป็นผักนะคะแต่ว่าคนเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกร้านเราไปดูเราไป survey ของกินกันก่อนนะคะ กับข้าวที่แบบพี่น้องคนไทยในคูเวตนะคะก็ได้แบบได้ทำกับข้าวมาเดี๋ยวเราดูอันนี้ ของเยอะมากนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีของมาวางเรื่อยๆนะคะซึ่งก็ต้องขอบคุณนะคะพี่น้องคนไทยที่แบบมาแบ่งปันกันเนาะ